นับดูกี่เชือกหมาน่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของน้องรุ่งฟ้าน้องดวงใจนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ นี่ก็ได้รับความเมตตาจากแม่ยุ้ยนะคะ กล้วยสี่สิบตะกร้าค่ะ สาธุบุญกับคุณแม่ยุ้ยด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
สาธุโอ้ยเจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านกันเลยไปไปกินไปบ้านนี่แน่
มีเด็กใหม่มาด้วย
ตากล้วยสี่สิบตะกร้า
แม่เดี๋ยวแม่อีกอย่างนึง
กล้วยสี่สิบตะกร้าบอก
แม่แม่เดี๋ยว
มันเล่งเลยบอก
มีเด็กใหม่มาด้วยครับ
ไอ้เลยบอก
ฮะ
หมา
ไอ้เลยบอก ไอ้เลยบอก
กล้วยสี่สิบตะกร้าค่ะ
โอ้
อ้าว สวัสดีครับ สี่ตะกร้าแล้วครับ
สี่ เด็กๆก็ดีใจจะได้กินกล้วยแล้ว
นี่นะครับ แปดแล้วครับ แน่ <laughs> ออกเลย
นี่มาเยอะค่ะแม่แม่
<laughs> ครับ
<laughs> มาเยอะมากเลย
ครับสิบสองแล้วนะครับ โอ้ย อะไรเบนจะแก้ครับมัน
พี่รุ่งพี่รุ่งดีใจไดมอนด์พี่รุ่งดีใจจะได้กินกล้วยแล้วหิวแล้วหิวแล้ว
สองแล้ว สวัสดีครับสิบหกแล้วนะครับ
แม่ มาเล่นด้วยกัน
สิบหกตะกร้าแล้วค่ะ
แม่มาเล่นด้วยกันแม่
ครับครับ
เล่นเพลินเลย โอ้โหตีกันด้วย แต่ตีกัน แปะ
ครับยี่สิบแล้วครับ
ตาเดี๋ยวหมาขโมยกะกล้วยเด้อ
เองเด้งอยู่ฮะ
เดี๋ยวหมาเดี๋ยวหมาขโมยกล้วยเด้อ
แน่ก็ไล่มัน ไล่มันออก ยี่สิบแล้วบ่
ยี่สิบแล้วตา
ยี่สิบแล้ว
ดูดู
ขยันยืนแล้ว ครับยี่สิบสี่แล้วนะครับ
ยี่สิบสี่ตะกร้าแล้วค่ะ
อ๋อ อ๋อกัดกันละกัดกัน
สี่ตะกร้าแล้วครับ
กัดกันแล้วอืมไรน้ำอีก ว้าว
สวัสดีครับยี่สิบแปดแล้วครับ
แม่แม่ไปดูตัวนั้นได้กล้วย
<laughs> กินกล้วยหอมกล้วยนะ
ได้กล้วย อันนี้ชอบตีกันตลอดเลยแม่ อืมจะพูดเลย
แล้ว ครับสามสิบสองแล้วครับ
เดี๋ยวแบบต้องให้เป็นนะ จะพูด
สามสิบสองตะกร้าแล้วค่ะ
เออ
น้องดวงน้องดวงอยากเล่นด้วย พี่ม่อนน้องดวงอยากเล่นด้วย มาละมาทางนี้มาทางนี้พี่ม่อน
สวัสดีครับสามสิบหกแล้วครับ
น้องกลัวหมาเยอะ
น้องกลัวไหม
แม่แม่
น้องอยากวิ่งเล่นด้วย
ไอ้
อืม
แม่หนูไปเจอคลิปนึงที่คนจุก
แล้ว
เดินเสือวิ่งไล่ใช่ไหมแล้วหมามาช่วยเสือวิ่งหนีเลย
ครับสี่สิบแล้วครับ
หนูคิดว่าเสือจะกลัวหมา
สี่สิบตะกร้านะคะ
หนูคิดว่าเสือจะดุร้ายกว่านี้ที่ไหนได้กลัวหมา
กราบขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยนะคะ สาธุบุญกับแม่ยุ้ยด้วยนะคะ ขอให้บุญบารมีช้างพระครูประจำช้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปกปักรักษาคุณแม่ยุ้ยนะคะ
โอ้ สวัสดีครับ
ขอให้ท่านนะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ
โอ้
ร่ำรวยเงินทองค่ะ คิดสิ่งใดสมหวังทุกประการนะคะ ขอให้ท่านนะคะ มีโชคมีลาภก้อนใหญ่ๆนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยนะคะ สาธุกับแม่ยุ้ยด้วยค่ะ น้องดวงแน่โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดวงกินดีๆลูก
ให้มันได้กิน
ดวง เพื่อนเยอะอีหลาเลยตกใจ
นี่ผมเล่นเต็มเลยเนี่ย
เพื่อนเยอะอีหลาตกใจ ค่อยเก็บกินนะคะ อ่ะพี่รุ่งทำไงพี่รุ่งคะพี่รุ่งทำไง
เข้าใจอยู่ดีเลยนี่
พี่รุ่งทำไงพี่รุ่ง
นี่เร็วเร็ว
อ่ะใส่ดีๆใส่ดีๆทำดีๆละทำดีๆ
มากมากเลย เออ
<laughs> ป่วนเขาไปทั่วเลยน้องดวง
วิ่งไล่หมาแล้ววิ่งไล่หมา
อยู่ไว้มา
ตาไปทางนู้น ไปอีกทางนึงตา นานป่วนเขาไปทั่วเลย แต่ว่าป่วนเขาไปทั่วเลย
แม่แม่แม่ แม่แม่แม่
กราบขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยนะคะ
แม่
คอเลย
สาธุบุญด้วยค่
เหยียบคอเลยเหยียบค
แม่
ะ
แม่เมื่อกี้หนูให้มันลงอยู่ตรงนั้นเนี่ยลงกับหมา
อมันเลย
ตกปิ้ง ตกแล้วกิ้งเลยแม่กลิ้งหันหลัง
ขี่คอมันเร็วขี่คอมันเร็วคอมาขี่คอมันเร็วอืมอืมขี่คอเร็วขี่คอเร็ว นี่เยอะแยะเลย
ทำอะไรมอน
ตด ตัวดี <laughs> จะตดเองเนี่ย
มามา
แม่แก้วเอ้ยแม่แก้ว
เดี๋ยวตามา
ดูค่ะแม่แม่แม่แก้วตา
เดี๋ยวตา เดี๋ยวตามาเร็ว
แก้วตาเลยแย่งของแม่แสนหมดเลยเนาะแม่แก้ว
เดี๋ยวตาเร็ว เงียบหมดแล้ว
น้องลุงกินสบายใจเลย
เดี๋ยวตาเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวตามาโอเคตามา เฮ้ย เฮ้ยมามามา
หมูอ้วนกินยังอร่อยเลยหมูอ้วน
อันนี้เป็นไรวะ
กราบขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยนะคะ ที่เมตตานะคะ สาธุกับแม่ยุ้ยด้วยค่ะ
อืม อันนี้เป็นไรอ่ะ เออ เออ อืม อืม อืมเอาทิ้งหมด นู่น
นู่นนู่นเก็บเร็ว
เอาแล้วเก็บมา นู่นมานู่น ดูดู
โอ้ยโอ้ย ปวนเขาไปทั่วเลยเนาะ
อันนี้ครบเดือนเลย ตารู้ได้ตาจะมาเหรอ จะได้ไป
ลายาอีกสามสิบมัดค่ะ
เออเดี๋ยวก่อนเอานี่ไปให้ตัวนู้นก่อน โอ้ นู่น ไปแล้ว นู่น
เออดวงเอ้ย ดูค่ะน้องดวง ดูค่ะแม่แม่ สนจริงๆ ขนตาเหลือเกินวันนี้
โอ้ย
ตาจัดยาก่อนสามสิบสามสิบมัดตา จัดยาก่อนสามสิบมัด อ่ายาสามสิบมัดนะคะ ของคุณแม่ปราณีนะคะ
นะ
ยาสามสิบมัดค่ะ โหน้องดวง เพื่อนเยอะน้องดวง น้องดวงเพื่อนเยอะ เธอ หูกลางเลย
แม่รู้ไหม
หูกลางเลย
แม่รู้ไหม แม่
ดีคร
รู้ไหมแม่
ับตามมาแล้วครับ
ยาสามมัดแล้วค่ะ
แม่รู้ไหม แม่รู้ไหม
กราบขอบพระคุณคุณแม่ปราณีนะคะ ที่เมตตานะคะ
แม่รู้ไหม เออหมาไปกวนน้องดวงใจ ดวงใจนี่น่าเสียเลย มันก็วิ่งไล่
พี่มอน พี่มอน
สวัสดีครับหกมัดแล้วนะครับ
ยาหกมัดแล้วค่ะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ปราณีนะคะ ที่เมตตานะคะ สาธุกับคุณแม่ปราณีด้วยนะคะ เก้ามัดแล้วนะคะ โอ้
สวัสดีครับสิบ
สิบสอง
สองแล้วนะครับ
ตากองตุเนี่ยเส้นกับบ้านติดเจนโจ ตากองไว้นี่ก่อนก็ได้เร็วช้างเหยียบทิ้ง สิบสองวัดแล้วค่ะ
สวัสดีครับสิบห้าแล้วนะครับบอกเลยเลยเนาะ
อืมกองนี้เล็กพอนี่นี่ติดแก้วดาวเลย
แกะ
ห้ามัดแล้วนะคะ
สิบห้าแล้วครับ สวัสดีครับสิบแปดแล้วนะครับ
สิบแปดมัดแล้วค่ะ ดู ดูดู
สวัสดีครับยี่สิบเอ็ดแล้วครับ
โอ้ย
ไม่ได้ไลฟ์สดไหมแม่
ยังไม่ไลฟ์ หมอนเอ้ย
สวัสดีครับยี่สี่แล้วครับ
ยี่สิบสี่มัดแล้วค่ะ สวัสดีครับก่อนวะ
สวัสดีครับยี่สิบเจ็ดครับ
เจ็ดมัดแล้วนะคะ
สวัสดีครับสามสิบถ้วนครับ
สามสิบมัดนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่ปราณีนะคะขอให้บุญบารมีช้างพระครูประกำช้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปกปักรักษาคุณแม่ปราณีนะคะขอให้ท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองนะคะคิดสิ่งใดสมหวังทุกประการนะคะขอให้ท่านนะคะมีโชคมีลาภก้อนใหญ่ๆนะคะ
โอ้ ครับ
สาธุบุญกับคุณแม่ปราณีด้วยค่ะ